เอกอิทธิพงษ์ กาลศิลป์ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรมหาบัณฑิต วิทยาลัยบัณฑิตด้านการจัดการ มหาวิทยาลัยศรีปทุม วันนี้มาเสนอบทวิจัยความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ความเป็นมาและความสำคัญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี มีภาระหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้บริการและสร้างความพึงพอใจของประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ผ่านมาพบว่าประชาชนมาใช้บริการเกี่ยวกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 1,757 คน และพบปัญหาการร้องเรียนเกี่ยวกับการดำเนินงานของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 153 คน ส่วนมากเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขาดการวางแผนในการดำเนินการ งาน ทำให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อน ซึ่งอาจเกิดจากการขาดความกระตือรือร้น ไม่มีแรงจูงใจในการทำงาน ส่วนมากจะปฏิบัติงานเพียงเฉพาะหน้าที่และความรับผิดชอบเท่านั้น ไม่มีการวางแผนล่วงหน้าจากปัญหาดังกล่าว ผู้ศึกษาจึงสนใจที่จะศึกษาความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อนำผลศึกษาที่ได้ไปเป็นแนวทางในการวางแผนดำเนินงาน และพัฒนางานให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล และที่สำคัญทำให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยและพึงพอใจในการมากที่สุด วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อศึกษาระดับความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี 2. เพื่อเปรียบเทียบความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีเพศ การศึกษา อาชีพ และสถานภาพแตกต่าง บทที่ 2 แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2.1 แนวคิดเกี่ยวกับความคิดเห็น 2.2 แนวคิดเกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 2.3 แนวความคิดเกี่ยวกับคุณภาพการบริการ 4. บริบทองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรอิสระ ปัจจัยส่วนบุคคลประกอบไปด้วย 1. เพศ 2. การศึกษา 3. อาชีพ 4. สถานภาพ ตัวแปรตาม ความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีประกอบไปด้วย 1. ด้านข้อมูลข่าวสาร 2. ด้านขั้นตอนการให้บริการ 3. ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ 4. ด้านสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก 5. ด้านผลการให้บริการ สมมติฐานการวิจัยประกอบไปด้วยเพศ การศึกษา อาชีพ สถานภาพต่างกัน มีความคิดเห็นต่อการดำเนินงานต่างกัน ขอบเขตการวิจัย 1. เนื้อหาที่ศึกษา ตัวแปรต้นได้แก่เพศ การศึกษา อาชีพ และสถานภาพ ตัวแปรตามได้แก่การดำเนินงานของงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ประกอบไปด้วย 1. ด้านข้อมูล ด้านข่าวสาร 2. ขั้นตอนในการบริการ 3. ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ 4. ด้านสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก 5. ด้านผลการให้บริการ 2. ประชากรและกลุ่มตัวอย่างได้แก่ประชาชนจำนวน 1,757 คน กำหนดกลุ่มตัวอย่าง 331 คน 3. ด้านขอบเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี 4. ขอบเขตด้านระยะเวลา ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนพฤษภาคม 2563 รวม 5 เดือน วิธีการดำเนินการวิจัย ขนาดของกลุ่มตัวอย่างจากข้าราชการจำนวน 183 คน โดยใช้สูตรคำนวณทาโร่ยามาเน่ที่นัยยะความสำคัญที่ 0.05 ได้จากกลุ่มตัวอย่างจำนวน 126 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยคือแบบสอบถามที่ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องโดยตรงของอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นผู้พิจารณา การวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสังคมศาสตร์สถิติที่เลือกมีดังนี้ 1. พื้นฐานได้แก่ร้อยละโดยการแจกแจงความถี่ ความเฉลี่ย และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2. สถิติที่ใช้ทดสอบสมมติฐาน 2.1 ใช้ t-test สำหรับตัวแปรอิสระที่มี 2 ตัวเท่านั้น 2.2 ใช้ F-test สำหรับตัวแปรอิสระที่มี 2 ตัวขึ้นไป เมื่อพบความแตกต่างโดยเป็นรายคู่ โดยวิธี Last Significant Difference ผลการวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคล พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 331 คน ส่วนใหญ่เป็นเพศชาย ร้อยละ 52.27 มีระดับการศึกษามัธยมปลาย ปวส ร้อยละ 2.10 มีอาชีพค้าขายร้อยละ 32.93 และสถานภาพสมรสร้อยละ 47.43 ผลการวิเคราะห์และความคิดเห็นโดยรวม ความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี มีความคิดเห็นโดยรวมอยู่ในระดับมาก เมื่อจำแนกเป็นรายด้านข้างบน มีความคิดเห็นอยู่ระดับมาก 2 ด้าน คือ 1. ด้านข้อมูลข่าวสาร และด้านการ เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการความคิดเห็นอยู่ในระดับปานกลาง 3 ด้าน คือ ด้านการให้บริการ ด้านสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก และด้านขั้นตอนการให้บริการ ความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงาน ด้านข้อมูลข่าวสาร โดยรวมอยู่ในระดับดีมาก มีความคิดเห็นอยู่ในระดับมาก คือ จัดอบรมให้ความรู้ในชุมชนอย่างต่อเนื่อง มีระบบประสานงานกับหน่วยข้างเคียง ในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย มีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ แก่ประชาชนในพื้นที่ทราบเกี่ยวกับภัยต่างๆ และความคิดเห็นน้อยที่สุด คือมีการสำรวจตรวจตาตรวจสอบสถานที่ที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการเกิดภัยอยู่เสมอ ความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงาน ด้านการ ขั้นตอนในการให้บริการ โดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง มีความคิดเห็นอยู่ในระดับมาก คือการดำเนินการควบคุม ตรวจตาบุคคลที่น่าจะเป็นอันตรายต่อความสงบสุขของชุมชน มีการฟื้นฟูเยียวยาที่รวดเร็ว เป็นธรรมโปร่งใส มีการสำรวจพื้นที่เพื่อรับรองเส้นทางการอพยพ มีความเห็นน้อยสุด คือ การวางแผนทำแผนซ้อมการฝึก ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงาน เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการโดยรวมอยู่ในระดับมาก มีความคิดเห็นอยู่ในระดับมาก คือเจ้าหน้าที่ให้บริการด้วยความเป็นธรรม เจ้าหน้าที่คอยให้ขั้นตอน บริการทุกขั้นตอน เจ้าหน้าที่มีการบริการด้วยความเต็มใจยิ้มแย้ม เจ้าหน้าที่มีความรวดเร็วในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย มีความคิดเห็นอยู่ในระดับน้อยสุดคือ เจ้าหน้าที่ให้บริการอย่างเท่าเทียม ความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงาน ด้านสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ในระดับปานกลาง มีความคิดเห็นในระดับมาก คือมีห้องน้ำสะอาด สถานที่จอดรถเพียงพอ มีการจัดระเบียบจราจร และกำหนดพื้นที่ ห้ามเข้าในการเกิดสาธารณภัย มีความคิดเห็นอยู่ในระดับน้อยสุด เชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นเพื่อความสะดวกรวดเร็ว ความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินงาน ด้านผลการให้บริการโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง มีความคิดเห็นอยู่ในระดับมาก คือการดำเนินการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสถานีตำรวจ โรงพยาบาล และมีการส่วนร่วมของประชาชนในการสำรวจจำนวนผู้ประสบภัย และความเสียหายเบื้องต้น กรณีเกิดสาธารณภัย ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการประสานงานหน่วยงานต่างๆ ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย มีความคิดเห็นน้อยสุดคือมี การจัดทำแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาว ผลการทดสอบสมมติฐาน พบว่าประชาชนที่มีเพศต่างกัน มีความคิดเห็นต่อการดำเนินงานไม่แตกต่างกัน ทั้งนี้เนื่องจากเจ้าหน้าที่บริการ ให้ทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่เลือกปฏิบัติว่าชายหรือหญิง ให้บริการอย่างเสมอภาค ประชาชนที่มีการศึกษา การอาชีพสถานภาพแตกต่างมีความคิดเห็นต่อการดำเนินงานแตกต่างกันทั้งนี้เนื่องจากผู้รับบริการมีการศึกษาต่างกัน และให้ มีความรู้ความเข้าใจและรับรู้การดำเนินงานต่างกันทำให้มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ประชาชนที่มีอาชีพต่างกันมีความคิดเห็นต่อการดำเนินงานแตกต่างกันทั้งนี้เนื่องจากผู้รับบริการที่ประกอบอาชีพแตกต่างกัน จะมีเวลาต่างกันทำให้มาใช้บริการได้อย่างไม่เต็มที่จึงทำให้มีความคิดเห็นต่างกัน ประชาชนที่มีสถานภาพต่างกันมีเวลาว่างต่างกัน มีทัศนคติ ต่อการดำเนินงานต่างกันและมีการรับรู้ข้อมูลที่แตกต่างกันทำให้มีความคิดเห็นที่ต่างกัน ข้อเสนอแนะในการนำผลการศึกษาไปใช้ 1. ด้านข้อมูลข่าวสารควรมีการซ้อมแผนบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประจำและมีการสำรวจตรวจตรา สถานที่อยู่เสมอ 2. ด้านขั้นตอนให้บริการควรมีการสำรวจพื้นที่เพื่อรับรองเส้นทางการอพยพอย่างต่อเนื่องควรมีการสำรวจแหล่งน้ำดับเพลิงอย่างสม่ำเสมอและมีการประสานงานกับประชาชนเมื่อเกิดสาธารณภัยทุกครั้ง ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ควรให้บริการด้วยความเต็มใจยิ้มแย้มรวดเร็วช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกัน ด้านสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกควรให้มีเครื่องมือยานพาหนะในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอควรมีช่องทางติดต่อที่รวดเร็วเพื่อเชื่อมโยงกับหน่วยงานข้างเคียงในการช่วยเหลือในงานบรรเทาสาธารณภัย ด้านการให้บริการควรให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการประสานงานการช่วยเหลือผู้ประสบภัยควรมีการนำข้อมูลจากการปฏิบัติงานเมื่อปีที่ผ่านมา และมาแก้ไขและจัดการวางแผนในทุกๆปี ควรมีการจัดทำแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาวไว้อย่างชัดเจน ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปควรมีการวิจัยเกี่ยวกับผลการให้บริการและการให้บริการงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย 2. ควรมีการวิจัยเชิงลึกเกี่ยวกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยการวิจัยเชิงคุณภาพโดยการเก็บข้อมูล แบบสัมภาษณ์เชิงลึกการสนทนากับผู้บริการ จบการนำเสนอครับขอบคุณครับ